ขอข้าพเจ้า ในหนังสือมัทธิวบทที่ 24 ข้อที่ 14 องค์พระ Jesus Christ ทรงตรัสไว้ว่า ข่าวประเสริฐเรื่องอาณาจักร นี้จะประกาศไปทั่วโลกให้เป็นคำพยานแก่บรรดาประชาชาติแล้วที่สุดปลายจะมาถึง แน่นอน Christian เราจะไปเผยแพร่ข่าวประเสริฐแห่งอาณาจักรของพระเจ้า แต่องค์พระ Jesus Christ ทรงตรัสไว้ว่าเราจะต้องประกาศข่าวประเสริฐนั้นโดยว่าจะเป็นพยานแก่ประชาชาติ ไม่ใช่เราออกไปเผยแพร่เฉยๆไม่ใช่เราออกไปตะโกนเฉยๆเราต้องเผยแพร่ถึงจะเป็นพยานแก่ประชาชาติและจะทำอย่างนั้นได้อย่างไร ด้วยวิธีของพระเจ้า วิธีของพระเจ้าสูงมากกว่าวิธีของมนุษย์เปรียบเทียบสวรรค์กับโลกนี้เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรักและวิธีของพระองค์คือ ต้องทำ ด้วยความรัก แม้ว่าเราจะทำอย่างไรเราต้องทำด้วยความรักถ้าไม่ได้ทำด้วยความรักเราไม่ได้ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเพราะใครที่ไม่รักไม่รู้จักพระเจ้าเพราะพระเจ้าทรงเป็นความรักและทุกสิ่งที่เราทำเราต้องทำด้วยความรักได้อย่างไร อีกครั้งหนึ่ง ในพระคัมภีร์คือพระวจนะคำของพระเจ้ามีสองพันธสัญญา มีพันธสัญญาเดิมและมีพันธสัญญาใหม่ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียว ของพระองค์เพื่อทุกคนที่เชื่อในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์และสิ่งเหล่านี้ถูกบันทึกไว้เพื่อท่านทั้งหลายเพื่อท่านทั้งหลายจะได้เชื่อว่าองค์พระเยซูทรงเป็นพระคริสต์เจ้าทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าและโดยความเชื่อนั้นท่านทั้งหลายจะได้มีชีวิตด้วยพระนามของพระองค์และองค์พระ Jesus Christ ทรงเป็นผู้กลางระหว่างพันธสัญญาใหม่แก่เราทั้งหลาย ในพันธสัญญาใหม่นี้ขององค์พระ Jesus Christ เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรับการบังเกิดใหม่ได้ด้วยองค์พระ Jesus Christ เจ้าเพราะพระคริสต์ทรงสิ้นไว้ประจรตายบนไม้กางเขนเพื่อความผิดบาปของเราตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ถูกฝังไว้วันที่สามเป็นขึ้นใหม่มาจากความตายตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์และด้วยความเชื่อในองค์พระ Jesus Christ ถ้าเรากลับใจเสียใหม่เชื่อเต็มใจในพระองค์เราจะได้รับคำบังเกิดใหม่เพราะว่าถ้ามีผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นถูกสร้างใหม่เกิดอะไรขึ้น ความรักของพระเจ้า เข้าสู่จิตใจของเราทางพระวิญญาณของพระองค์ และในพันธสัญญาใหม่ขององค์พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงมีบัญญัติใหม่ ในพันธสัญญาเดิม มีมากกว่า6มีบัญญัติมากกว่า600กว่าข้อ มีธรรมบัญญัติมากกว่า600กว่าข้อ แต่ในพันธสัญญาใหม่นี้ มีบัญญัติเดียวคือ เราต้องรักคนอื่น เหมือนพระคริสต์ทรงรักเรา ทำได้อย่างไร โดยรับกรรมบังเกิดใหม่โดยถูกสร้างใหม่ในองค์พระเยซูคริสต์โดยว่ามีความรักกับพระเจ้าเข้าสู่จิตใจเราทางพระวิญญาณของพระองค์ จึงจะรักคนอื่นเหมือนพระคริสต์ทรงรักเรา และมีคำเขียนว่าธรรมบัญญัติทั้งสิ้นทุกข้อจะสรุปด้วยข้อนี้ข้อเดียว จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง เมื่อเราดำเนินชีวิตในความรักของพระเจ้าเมื่อเราได้รับการบังเกิดใหม่เมื่อมีความรักพระเจ้าเข้าสู่จิตเราทำพระวิญญาณพระองค์และอยู่ในความรักนั้นเราได้อยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้า เราได้เป็นผู้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระองค์เพราะพระเจ้าทรงเป็นความรัก และเราต้องออกไปเผยแพร่เรื่องพระกิตติคุณเรื่องข่าวประเสริฐแห่งอาณาจักรพระเจ้าโดยว่าจะเป็นพยานแก่ประชาชาติ ไม่ใช่เราออกไปแพร่เฉยๆเราต้องประกาศด้วยเป็นพยานแก่ประชาชาติและมีวิธีเดียวที่จะเป็นพยานแก่ประชาชาติได้ คือ ความรัก เพราะทุกประเทศทุกคนเหมือนกันหมด แม้ว่าวัฒนธรรมไม่เหมือน แม้ว่าความคิดไม่เหมือนแม้ว่าภาษาไม่เหมือนอาหารไม่เหมือน แต่ทุกคน รู้จักความรัก ทุกคนรู้ว่าความรักมาจากพระเจ้า ทุกคนรู้ว่าความรักเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก เราแม้ว่าเราเผยแพร่ เรื่องข่าวประเสริฐแห่งอาณาจักรพระเจ้าที่ไหนประเทศไหนกับกลุ่มไหน เราเป็นพยานได้แก่ทุกราชชาติถ้าเราทำด้วยความรัก ของพระเจ้า เพราะทุกสิ่งที่เราทำ เราต้องทำด้วยความรัก ถ้าเราไม่ได้ทำด้วยความรัก พระเจ้าไม่ทรงเอาไว้พระพรเพราะพระเจ้าทรงเป็นความรัก มนุษย์เรามองแต่ภายนอกเท่านั้น พระเจ้าทอดพระเนตรจิตใจของเรา และเราจะรู้ได้ไงว่า ใครเป็นของพระเจ้า ใครไม่ใช่ของพระเจ้า ต้องดูผลของเขา ถ้าในใจมีความรักกับพระองค์และทำด้วยความรักนั้น พระเจ้าทรงอวยพระพรจะเกิดผลแน่นอน ถ้าไม่ทำด้วยความรักพระเจ้า แน่นอนพระเจ้าไม่ทรงโปรดอวยพรจะไม่เกิดผลเลยถึงเรารู้เลยว่า ใครเป็นของพระเจ้า ใครไม่ใช่ของพระเจ้าเหมือนที่พระเยซูตรัสว่าด้วยสาเหตุนี้ด้วยสิ่งเหล่านี้ คือเรารักผู้อื่นเหมือนพระคริสต์ทรงรักเรา คนทั้งปวงทุกคนจะรู้ว่า เราเป็นสาวก ขององค์พระคริสต์เจ้า จะรู้เลยเพราะจะเกิดผลพระเจ้าทรงอวยพรแต่ต้องอยู่ในความรักของพระองค์และต้องกระทำด้วยความรักของพระองค์ เมื่อ 27 ปีที่แล้ว ผมกับภรรยาตอนนั้นเราอยู่ที่สหรัฐอเมริกา อยู่ที่รัฐฮาวาย และเรารับใช้พระเจ้าเหมือนที่เราทำในปัจจุบันเผยแพร่เรื่องข่าวประเสริฐของพระคริสต์ทุกที่กับทุกคนในทุกเวลา แล้วมีวันศุกร์วันหนึ่ง ผมกับภรรยาเราไปที่ธรรมศาลาของคนยิว ในธรรมศาลานั้นจะเป็นธรรมศาลาที่ใหญ่ที่สุดในรัฐฮาวายที่เราอาศัยอยู่ตอนนั้น และเราขับรถไปที่ธรรมศาลานั้น เราหาว่าในหนังสือสมุดอยู่ที่ไหน และเราไปที่นั่น เพราะคนยิวเขาจะรักษาวันสะบาโตตามพันธสัญญาเดิมจะเริ่มต้นวันศุกร์ตอนเย็น ถึงวันเสาร์ตอนเย็นเลย แล้ววันศุกร์ตอนเย็นเขาจะประชุมกันที่ธรรมศาลา ผมกับภรรยาไปที่นั่นเพื่อ จะเผยแพร่ เรื่องอาณาจักรของ แผ่นดินของเรื่องอาณาจักรของพระเจ้า เพื่อจะเผยแพร่เรื่องข่าวประเสริฐของอาณาจักรของพระเจ้า เราไปที่นั่นแล้ว อาจารย์ที่ธรรมศาลาแม้ว่ามีคนเป็นมากเป็นคนยิวทั้งหมด เห็นเราเข้ามา รู้ว่าเราสองคนไม่ใช่คนยิวแน่นอน และเป็น Christian ด้วย เขารู้วิธีระวังตัว เพราะว่าในธรรมศาลานั้น คนยิวกลุ่มนั้นยังไม่เชื่อในองค์พระเยซู เขารักษาพันธสัญญาเดิม และจะรักษาธรรมบัญญัติของโมเสส เขาจะปฏิเสธองค์พระ Jesus Christ เขาไม่เอาพระองค์ และจะมองเราว่าเราเป็นศัตรู แล้วเขาไปที่นั่น อาจารย์ที่นั่นไม่ให้ใครคุยกับเราเลยเว้นแต่คนหนึ่งคนเดียว คนนั้นเขาเป็นนักกฎหมาย ไม่ใช่กฎหมายของมนุษย์ เป็นนักกฎหมายของพระเจ้าของธรรมบัญญัติ ใน600กว่าข้อนั้น เขาจะรู้จักหมดเลย และรู้วิธีที่จะเถียงกับเรา เราไปที่ธรรมศาลาวันนั้นในวันศุกร์ตอนเย็น ไม่อาจารย์ที่นั่นที่เรียกว่าเป็นราบาย ไม่ให้ใครคุยกับเรานอกจากคนนั้น และคนนั้นจะเถียงกับผมตลอดเวลา แม้ว่าผมพูดอะไร เขาจะเถียงกัน ถึงผมพูดกับใครไม่ได้เลย ไปที่ไหน คนนั้นก็ตามเลย เถียงกับผมตลอดเวลา อีกครั้งหนึ่ง ผู้รับใช้ขององค์พระเจ้า ไม่ได้ทะเลาะวิวาทไม่ได้เถียงกับคนเลย เราไม่ได้เถียงกันเรื่องศาสนา แต่คนนั้นมีแต่ธรรมบัญญัติของโมเสสเท่านั้น เขายังไม่รู้จักพระเจ้า ยังไม่ได้รับคำบังเกิดใหม่ ยังไม่มีความรักกับพระเจ้า เขาชอบแต่เถียงกันเลย ถ้ามีใครนับถือศาสนา มีแต่เถียงกันแข่งกันเลย ไม่ได้มาจากพระเจ้า พระเจ้าทรงเป็นความรัก เราต้องรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ที่เราเชื่อในเรื่องพระ Jesus Christ ในพระกิตติคุณของพระคริสต์ที่เราออกไปเผยแพร่ เราไม่ได้ออกไปเพื่อจะเถียงกัน เพื่อจะว่าด่ากัน เป็นเพื่อจะรับใจคนอื่น เพื่อจะรับใจด้วยความรักของพระเจ้า เราไม่ได้แข่งกับใครเลย เราไม่ได้เถียงกับใครเลย เรื่องเหล่านี้ไม่เกี่ยวกับที่เถียงกันเลย แต่สำหรับคนนั้น แม้ว่าเขาเป็นคนยิว แม้ว่าอยู่ในธรรมศาสตร์แม้ว่ามีพันธสัญญาเดิม แม้ว่าจะรักษาธรรมบัญญัติของโมเสสมี600ข้อ เขามีแต่การเถียงกันอย่างเดียว ผมก็พูดอะไร เขาจะเถียงกัน เขาจะไม่เอาเลยต่อต้านเลยถึงสุดท้าย ทุกคนก็ไปแล้ว มีแต่ผมกับภรรยากับนักกฎหมายคนนั้น และก็มีคนยิวอีกคนหนึ่ง เขาดูตลอดเวลา เขาอายุมาก70กว่าปี70กว่าปี ผมยาว แต่เขาผูกไว้ แล้วแต่งตัวมาผู้ชาย ใส่หมวกของคนยิวที่เขาใส่ไว้ และมันคนธรรมดา เขาดูอย่างเดียว ไม่พูดอะไรเลย พอเราพยายามที่จะเผยแพร่คุยกับคนอื่น คนนั้นจะเถียงกับผมเลย คนที่อายุมากแค่ดูเฉยๆ แล้วสุดท้ายทุกคนก็ไปแล้ว มีเว้นแต่ผมกับภรรยากับนักกฎหมายคนนั้น กับคนยิวคนนั้นที่มีอายุมาก เราก็เดินออกจากธรรมศาลาเดินออกไปแล้ว นักกฎหมายคนนั้นเห็นผมว่ามีรถ เขาก็เถียงกับผมอีก เพราะในวันสะบาโตคนยิวที่รักษาพันธสัญญาเดิมในธรรมบัญญัติของโมเสสเขาไม่ขับรถในวันสะบาโตและมาเถียงกับผมอีกเลย แต่ผมเห็นว่า มีรถคันเดียวในจุดที่จอดรถ นักกฎหมายคนนั้นเขาจะเดินกลับบ้านเพราะในวันสะบาโตเขาไม่ขับรถเขาจะเดินกลับบ้านและเขาก็อวดตัวเขาคิดว่าเขาเก่งกว่าเราเขาไม่ได้ขับรถผมก็ขับรถเขาคิดว่าเขาเก่งกว่าเราเขาเดินด้วยมีความเย่อหยิ่งด้วยเขาอวดตัวเลยแต่เราได้เห็นว่า อีกคนหนึ่ง อายุมาก ไม่มีรถ ผมถามเขาว่า แล้วบ้านอยู่ที่ไหน เขาอยู่ที่เมืองเอเวอร์บีช ธรรมศาลานั้นอยู่ถนนพาลี ไกลมากขับรถเป็น2 ชั่วโมงเลยหรือถึง3 ชั่วโมงได้2 ชั่วโมงกว่า ผมถามเขาว่าบ้านอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนเขาบอกอยู่ที่เมืองเอเวอร์บีช แล้วคนจะกลับบ้านยังไงเพราะผมรู้ว่ากลางคืนรถแม่ไม่มีแล้ว เขาไม่รู้ ผมก็อาสาเขาไม่ขอว่าจะขับรถพาเขากลับบ้าน ในอเมริกาแพงกว่าประเทศไทย แล้วก็รัฐฮาวายแพงกว่าทุกรัฐ อเมริกาก็แพงอยู่แล้วแต่รัฐฮาวายแพงพิเศษเลย แล้วค่าน้ำมันก็แพงมากเลยเราใช้ชีวิตด้วยแต่ความเชื่อถึงจะขับรถจากถนนพาลีไปเมืองเอเวอร์บีชไกลมากเลย2 ถึง 3 ชั่วโมงและขับรถกลับบ้านจะเป็นอีก2 ถึง 3 ชั่วโมงเลย แต่เราอาสา ที่จะให้เขานั่งรถเราจะส่งกลับบ้าน เขาก็ขึ้นรถไม่พูดอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าเดินทางไกลมากเขาอายุมากเขาก็รอนอนในรถเพราะว่าเดินทางไกลมากไม่เคยมีเวลาที่จะพูดอะไรกับเขาพูดนิดหน่อยเองเพราะส่วนมากเขาจะนอนหลับอายุมากแล้วเป็นเวลาดึกแล้วเป็นวันศุกร์กลางคืนและทางไกลด้วย มาถึงเมืองเอเวอร์บีชเขาจะเดินจากนอนไม่เคยพูดเท่าไหร่มันว่งนอนเลยออกจากรถแล้วที่เขาอยู่มีถังขยะไฟยังไม่เบ็ดเขาแค่เบ็ดถังขยะนั่นแล้วก็เดินกลับไปที่พักภรรยามองเขาด้วยความรักภรรยาผมบอกว่าโอ้โหดูสิเขาอายุมากในคืนนั้นเขาจะขับผ่านได้ไงถ้าเราไม่ได้ส่งเราก็ขอบพระเจ้าแล้วใช้เวลา2 ถึง 3 ชั่วโมงขับรถขับไปที่เราพักอยู่เวลาดึกมากเลยแต่ขอพระเจ้าเราทำเพราะอะไรเราทำด้วยแต่ความรักเพราะแม้ว่าเราเผยแพร่เรื่องอาณาจักรแห่งสวรรค์เราต้องทำด้วยความรักทุกสิ่งที่เราทำเราต้องทำด้วยความรักเพราะพระเจ้าทรงเป็นความรักเราได้รับคำบังเกิดใหม่ความรักของพระเจ้าได้เข้าสู่จิตใจเราทั้งพระวิญญาณพระองค์และได้ใช้ชีวิตในความรักนั้น เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก อีกวันหนึ่งเป็นวันเสาร์ ช่วงตอนเย็น มีคนโทรหาเรา เป็นคนยิวแต่เชื่อในองค์พระเยซูเขาชื่อบิล เขาก็เป็น Christian แต่เชื่อสายคนยิวแต่เชื่อในองค์พระเยซูและเพราะเขาเป็นคนยิวแม้ว่าเขาเชื่อในพระเยซูเขารู้จักคนยิวในฮาวาย แล้วคนฮาวายที่เป็นคนยิวรู้จักเขาด้วยเพราะว่าเขาเชื่อในองค์พระ Jesus Christ แต่เป็นคนยิว เขาโทรหาบอกเราว่า คนนั้น ที่ผมยาว ที่เราส่งกลับบ้าน ที่อายุมาก มาหาเบลในวันนั้น เพื่อจะประกาศว่า ตอนนี้เป็น Christian แล้ว มาเชื่อในองค์พระเยซู คนยิวคนนั้นที่เชื่อในพระเยซูที่โทรหาเราชื่อเบลเขาบอกว่าเป็นการอัศจรรย์เลย เพราะว่าทุกคนที่เป็นคนยิวรู้จักเขา หลายสิบปีเขาจะแต่งตัวเป็นผู้หญิง เขาไม่เคยปกผมยาวเขาจะปล่อยไว้ แต่งหน้า ใส่แต่ชุดกระโปรง ภาษาไทยเรียกว่าเป็นกระเทยไม่ได้ผ่าตัดจะแต่งตัวเป็นผู้หญิงใช้ชีวิตเหมือนผู้หญิงและคนยิวทุกคนที่ฮาวายรู้จักเขาที่เขาเป็นคนยิวแต่เป็นกระเทย แล้ว เขามาหาคนนั้นที่เชื่อในองค์พระ Jesus Christ ที่ชื่อบิล เพื่อจะเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น ด้วยเขาเป็นกระเทยหลายสิบปี อยู่ในความบาปนั้นเขาก็เบื่อ ความบาปนั้นหนัก และอายุมากแล้ว รู้วันที่จะตายกำลังจะถึงแล้ว เพราะเขาเป็นคนยิวในวันศุกร์วันนั้นเขาไปที่ธรรมศาลาเพื่อจะเอาจริงจังกับพระเจ้าในวันนั้นเขาไม่ได้แต่งตัวเป็นผู้หญิง ในวันนั้นเขาไม่ได้แต่งหน้าเลยแล้วแม้ว่าผมยาวเขาผูกไว้แล้วก็แต่งตัวเป็นผู้ชายไปถึงธรรมศาลาจะต้องหาพระเจ้าได้ เมื่อมาถึงธรรมศาลา เขาเล่าให้คนนั้นฟังว่าเจอคู่หนึ่งน่ารักเป็นหนุ่มกับสาวเพราะตอนนั้นเราแค่อายุ20กว่าเท่านั้นร้อนรนในเรื่องพระ Jesus Christ พยายามที่จะประกาศเผยแพร่ในธรรมศาลาเขาดูเราเขาเล่าให้ฟังเขาดูเราแม้ว่าเราพยายามที่จะเผยแพร่เรื่องพระเยซูอีกคนหนึ่งเถียงกับเราเขาได้เห็นชัดเจนว่า อีกคนหนึ่งไม่ได้มาจากพระเจ้า แต่เห็นคนนั้นมีแต่ความรักตลอดเลยไม่ยอมถอดใจเลยพยายามที่จะเผยแพร่ได้ถึงสุดท้ายคนนั้นเถียงกันตลอดเลย และเขาเล่าให้ฟังว่าที่เขาไปธรรมศาสตร์ในวันนั้นเขาไปด้วยวันเว ไม่มีทางกลับบ้านเลย เขาจะต้องหาพระเจ้าได้ เขาไม่รู้ว่าไปบิดโบสถ์เพราะเขาเป็นคนยิวเขาไปที่ธรรมศาลาอยากจะหาพระเจ้าได้อยากจะพบพระเจ้า และเขาเล่าให้ฟังว่า เขาได้พบพระเจ้าด้วยอะไร ด้วยความรักของคุณนั้น เขาไม่ได้ขอ คุณนั้นอาสาที่จะขับรถให้เขาทางไกลเลย เขารู้ว่าต้องเสียน้ำมันเยอะเท่าไหร่ต้องเสียเวลาเยอะเท่าไหร่แต่เราเองอาสาด้วยเขาไม่ต้องขอเลย เขาได้เห็นชัดเจนว่า พระเจ้าอยู่ที่ไหน อยู่กับ the Christian เพราะอะไร เพราะเขาได้เห็นความรัก วันนั้นเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เขามาที่โบสถ์ที่เราประชุมอยู่แล้วตลอดเลยที่เราไปโบสถ์ทันช่วงนั้นเขาก็มาทุกวันเลยทุกเวลาที่มีการประชุมทุกการฟื้นฟูเลยทุกประชุมกันเลยเขามาตลอดเวลาอธิษฐานทุกอย่างเลยร่วมเป็น Christian แล้วในโบสถ์นั้นไม่มีใครรู้ว่า เขาเคยเป็นกระเทย หลายสิบปีไม่มีใครเชื่อว่าเขาเคยแต่งตัวเป็นผู้หญิงไม่มีใครรู้เลยเขาเห็นเขาเลย ด้วยรับกรรมบังเกิดใหม่ ด้วยชีวิตเขาเปลี่ยนเป็นเพราะอะไร เพราะว่าความรัก ของพระเจ้า แม้ว่าเราออกไปเผยแพร่ เรื่องพระกิตติคุณแห่งอาณาจักรของพระเจ้าเราต้องทำด้วยความรัก เพื่อจะเป็นพยานฝ่ายประชาชาติ ถ้าเราไม่ได้ทำด้วยความรักจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นขออีกครั้งหนึ่งพระเจ้า ทรงเป็นความรัก และเมื่อเรารับการบังเกิดใหม่ดำเนินชีวิตในความรักนั้นที่ความรักของพระเจ้าที่เข้าสู่จิตใจเราทางพระวิญญาณพระองค์ จะเกิดผลตลอดเวลา พระเจ้าจะทรงเอาไว้พระพรเราเผยแพร่ประกาศที่ไหนเราจะเกิดผลตลอดเลยเพราะว่า เราต้องทำด้วยความรักของพระเจ้าพระเจ้าทรงเอาไว้พระพร ผู้ที่อยู่ในความรักของพระองค์เท่านั้น เพราะพระเจ้าทรงเป็นความรัก ใครที่ไม่รัก ไม่รู้จักพระเจ้า เพราะพระเจ้าทรงเป็นความรัก ทำให้เรารู้ว่าใครเป็นของพระเจ้าใครไม่ใช่ของพระเจ้า ทำไมพระเจ้าทรงอวยพรบางคน ทำไมบางคนไม่ได้รับพระพรกับพระองค์ เพราะว่าทุกสิ่งเกี่ยวกับความรัก ของพระเจ้า แล้วอีกครั้งหนึ่ง อย่าลืมว่า พระเจ้าทรงรักท่าน เรารักพระเจ้าเพราะพระเจ้ารักเราก่อน และพระเจ้าทรงรักโลกนี้จนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวพระองค์คือองค์ Jesus Christ เพื่อทุกคนที่เชื่อในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ เราก็ขอเตือนทุกคน ให้มากลับใจเสียใหม่ ให้มาเชื่อเต็มใจในองค์พระ Jesus Christ เพื่อจะได้รับคำบังเกิดใหม่ เพื่อจะได้รู้จักพระเจ้า เพื่อความรักของพระองค์จะเข้าสู่จิตใจของท่าน ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตา ขอพระเจ้าทรงอวยพระพร